สมิง ไอคนเขียนเขาก็เขียนเอาสระอิไว้ตรงสอเสือไงทีนี้คนประกาศเขาก็ประกาศเลย พบกับสิมง ไอเวนไอนี่เขา ตกใจไอ้ใครชื่อสีมงวะเขาไปเดินไปหาคนประกาศไม่ใช่ไม่ใช่พี่สระอิอยู่ข้างหลังเขาบอกอ๋อ เอาใหม่พบกับนักชก สมงี้ มันไม่บอกว่าอยู่ตรงกลางอะเนาะ
สรุปแล้วได้ชกไหม
ได้ชกได้ชก
ไม่ชกคนพูดชื่ออะ จะทำเหมือนซะด้วย
ใส่ให้หน่อยดิ
เออ
เหมือนนี่เลยนี่พอกูใส่นี่กูก็เป็นพิมพ์รีพายเลย
เออ จับไว้จับไว้
เฮ้ยมันจะบังคิ้วกูหรือเปล่า
<laughs> ไม่บางไม่บางเพราะว่า วันนี้คิ้วกับตาใกล้กันมาก ไหน
เบิกหน้าผากหน่อยสิ เออ เปิดโงเ่เฮงหน่อย
เออ เปิดฮวงซุยนะ
ฮวงจุ้ย
<laughs>
มันแสกไม่ได้เนี่ย ถุงนอกมึงเนี่ย
อ่ะส่องกระจก
เอาให้สวยนะ
เออ
เจ้าที่เอากูเข้าแล้ว ไม่ได้มานานไงจำไม่ได้ไง วัดบันไดช้างเนี่ย
อ่า
สาธุเจ้าที่เจ้าทางเราคุ้นเคยกัน เคยมาแล้วลูกมาทำมาหากินโดยสุจริต อย่ามาหลอกมาหลอน ราชัน
ฮะ
อย่าไปไหนไกลนะ
ทำไม
กูจะกลัวตัวกูเองซะแล้ว
กลัวทำไมมาซ้อมเร็ว
มาซ้อม
ซ้อมเลยเดี๋ยวเผื่อองค์ราชบุตรมา ถ้าองค์ราชบุตรมานี่เป็นอันว่ารู้กันว่าองค์ราชบุตรอัญเชิญเป็นผู้หญิง
เออ
คิ้วสวยมากเลย เห็นไหมดี
หนังตากับใต้คิ้วเนี่ย มันแทบจะเป็นอันเดียวกันเลยนะ พี่ราชันไงอ๋อ
ไม่ใจน้องแป๊ด
เรียกวิญญาณ
อ๋อ
เรียกวิญญาณ
เราต้อง
การแสดง
<coughs> ต้องเป็นผู้หญิง
พี่ราชันคะ แปลเล่นดีใช่ไหม
ทำไม
ทำไมคนลุกกันอึมเลย
ลุกไปไหนไม่มีไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
ข้างหลังไม่มีที่นั่งแล้วพี่ราชัน
ทำไมอ่ะ
มีแต่ที่นอนทั้งนั้นเลย
นี่เขาก็อยู่ดูเราจนเลิกนะเห็นไหม ดูรอดูน้องแป๊ดเลย
พี่ราชันคะ
ว่าไงจ้าน้องแป๊ด
เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องได้แต่งงานกันใช่ไหมวะ
ใช่จ้ะ
พี่ราชันทำไมวุ่นวายจังอะ
จัดผมไง
พี่ราชัน เดี๋ยวเราจะต้องแต่งงานกันนะ
จ้ะ อย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมอย่างนี้
พอแต่งงานเสร็จอะเราก็ต้องเข้าหอกันใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เราจะต้องมีอะไรกันน่ะ เราข้ามตอนนั้นเลยเนาะแป้งไม่อยากจะสั่งให้ยายความสุดยอดของมันนะ
น้องแป๊ด หัวเราะสมาร์ทแมนเชียว
เนี่ยเดี๋ยวแป๊ะจะต้องมีลูกกับพี่ราชันใช่ไหมคะ
ใช่
เนี่ยแล้วแป๊ดอะ ก็คิดอยู่ว่าถ้าเกิดแป๊ดออกลูกอะพี่ราชันช่วยแป๊ดคิดทีสิว่าจะให้แป๊ดออกทางไหนดีอะ
ทำไมผู้หญิงอะไรมีขนหน้าอก
อ๋อ เป็นผู้หญิงไม่แวกอะไรอะ ไม่ได้ อะ แปลงมาแล้วว่าพี่ราชันอะ
ปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวจะบูดเดี๋ยว
ห้ามซีวิวเปียที่เลย พี่ราชันเฮ้ยเซลเปียทำไมอ่ะ
พูดอะไร
ราชันนะคะ
เดี๋ยวนะ ดีดีแล้วดีแล้วพูดอย่างนี้เลยนะถ้าองค์ราชบุตรมาเราต้อง
หาวราชบุตร
ยั่วโมโหให้องค์ราชบุตรโกรธให้ได้
ยั่วโมโหอะ ยั่วโมโหไม่ถนัดอะ ยั่วกอดรัดพี่ราชันได้ไหมคะ
น้องแป๊ด คืออะไรอ่ะ
พี่ราชัน I love you นะ
อะไรอ่ะ
ว้ายเหมือนตุ๊กตาแมวเลย ดูสิเหมือนตุ๊กตาแมวเลยอ่ะ พี่ราชันนี่ถุงมือเราใช่ไหมล่ะ เนี่ยแป๊ดแต่แป๊ดทำ I love you อยู่นะคะ เห็นไหมคะเนี่ยเหมือนตุ๊กตาหัวแมวเลยอ่ะ เนี่ย พี่ราชัน เบิร์ดคำสิว่า
หมด
อีแป๊ะ
เฮ้ยแป๊ด น้องแป๊ด เฮ้ย ทำไม
โอ้หายไงท้องไงไส้
พี่ราชัน
ว่าไง
เขาหลังเอาเดทสั้นๆนะ
กระโปรงยาวไปหน่อยพี่ขอโทษ
นี่ ไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมนะ
นั่นใคร
ไม่ได้แต่งงานด้วย